สินเชื่อส่วนบุคคล Citibank Personal Loan กู้ได้สูงสุดถึง ห้า เท่า ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องเถ้าแก่ใหม่ เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ วันนี้ครับ ผมนำแหล่งเงินทุนมาแบ่งปันให้กับท่านนะครับ แหล่งเงินทุนวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หลายๆธนาคารก็มีสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลของ Citibank มาบอกให้กับทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับ ส่วนสินเชื่ออื่นๆก็รอติดตามกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล Citibank รายละเอียดเป็นยังไงสมัครอย่างไรเงื่อนไขอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันครับ สำหรับสินเชื่อบุคคล Citi นะครับ ดอกเบี้ยต่ำพิเศษเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สินเชื่อของ Citibank นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะสมัคร Register นะครับ และเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวสินเชื่อ Citi ส่วนบุคคลนะครับ ก็ดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขก็คือว่ากู้ได้สูงสุดนะ ห้า เท่าของรายได้นะครับ ยกตัวอย่างท่านมีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ นั่นหมายความว่าท่านสามารถกู้ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะฮะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถปิดรายการเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ กู้แล้วคุณจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เงื่อนไขอื่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะฮะ ทีนี้จะสมัครทำยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยในการสมัครนะครับ ก็เราเพียงแค่กรอกชื่อนะฮะ กรอกชื่อนามสกุลนะฮะ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ อีเมลของเรานะ ใส่อีเมลเข้าไปนะ แล้วก็แจ้งรายได้นะครับ แจ้งรายได้ว่ารายได้เราอยู่ที่เท่าไหร่นะ เบื้องต้นนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าเราอยู่รายได้ที่เรทเท่าไหร่นะ น้อยกว่า สองหมื่น สองหมื่น ถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่น ขึ้นไป ห้าหมื่น นะฮะ หรือ แปดหมื่น ขึ้นไปนะครับ ก็ดูตามระดับเงินเดือนของเรานะครับ เพียงแค่นี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะทำการสกรีนข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเราเคยเป็นลูกค้าอยู่ไหมนะฮะ อ่าแล้วมีเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรถูกต้องไหมนะครับ ดูในเรื่องของเงื่อนไขของรายได้นะครับ เมื่อทางธนาคารเขาได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดสมัครอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะ ติดต่อมานะครับ ถ้าเงื่อนไขเบื้องต้นของเราผ่านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อมาขอเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ในการสมัครเราเพียงแค่กรอกชื่อเนาะ ใน เอ บี ซี อะไรว่ากันไปนะครับ นามสกุลนะ แล้วก็เบอร์โทร อีเมลนะ แล้วก็ตัวเรื่องของรายได้ เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็รอการติดต่อกลับนะ รอการติดต่อกลับนะฮะ ทีนี้ในเงื่อนไขของตัวสินเชื่อนะครับเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะครับก็วงเงินนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอนุมัติได้สูงสุดเนี่ยสองล้านบาทนะสองล้านบาทกู้ได้สูงสุดสองล้านบาทนะครับ เงินที่มันก็พิจารณาก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติคุณสมบัติของผู้สมัครในแต่ละรายนะครับ ในการพิจารณาขอสินเชื่อนะครับจำนวนสินเชื่อหรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ได้รับก็อยู่กับเอกสารในการขอสินเชื่อนะครับอยู่ตามเงื่อนไขต่างๆเนาะ อัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็อยู่ที่ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นแบบลดต้นลดดอกนะนี่เป็นรายละเอียดนะรายละเอียดท่านไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมดูในในโหมดที่น่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขที่น่าสนใจนะครับค่าอากรสแตมนะเวลาเรากู้เนี่ยก็จะมีค่าอากรสแตมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของวงเงินอนุมัติเช่นนะครับ เรากู้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะหนึ่ง แสน บาทก็จะจ่ายแค่ห้าสิบ บาทนะในเรื่องของอากรสแตมนะครับค่าใช้จ่ายในการชำระนะค่าชำระเงินเหมือนเราไปจ่ายพวกเคาน์เตอร์สวิตต่างๆเนี่ยเจ็ดถึงห้าสิบ บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจ่ายที่ตรงไหนยังไงนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือค่าทวงหนี้นะค่าค่าติดตามทวงหนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับต่อรอบบัญชีนะถ้ารอบบัญชีหนึ่งติดตามหลายครั้งก็ ต้องชาร์จเพิ่มไปนะครับสำหรับคุณสมบัตินะถ้าลองตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นนะท่านได้คุณสมบัติต่อไปนี้ไหมนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นในส่วนของคนไทยนะอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับสำหรับพนักงานนะครับต้องมีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับต้อง ท่านที่มีรายได้เกิน สองหมื่น นะต่อเดือนนะครับมีสิทธิ์กู้ได้นะครับและมีอายุงานอย่างน้อยเนี่ยอยู่ที่ สี่ เดือนนะครับกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการครับจะต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีนะครับสำหรับผู้กู้รายใหม่หรือที่เคยเป็นลูกหนี้ของบริษัทนะครับก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าสองศูนย์ ครับที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับจะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับของการใช้บัตรกดเงินสดร่วมอยู่ด้วยนะครับต้องมีเรื่องของบัตรกดเงินสดอันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทเป็นต้นไปนะครับจะได้รับวงเงินกู้สูงสุดนะอยู่ที่ ห้า เท่าของเงินเดือนนะครับ ของเงินรายได้เนาะเอกสารครับเอกสารกรณีที่เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเตรียมเอกสารไว้นะครับถ้าเงื่อนไขเราเบื้องต้นผ่านนะเงื่อนไขเราลองตรวจสอบเราดูเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับหนึ่งอายุเกินยี่สิบเอ็ดปีไหมสองเงินเดือนเกิน สองหมื่น ไหมนะครับถ้าเงื่อนไขสองอันนี้เบื้องต้นผ่านนะครับสิ่งที่ท่านต้องดูต่อไปก็คือว่าท่านเตรียมเอกสารรอไว้ได้เลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือในส่วนของที่เป็นสำเนาบัตรประชาชนครับหรือสำเนาบัตรข้าราชการนะครับและก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับสลิปเงินเดือนนะหรือหนังสือรับรองเงินเดือนย้อนหลังไม่เกินสองเดือนนะครับ สำเนาสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกนะครับและสำเนารายการเดินบัญชีย้อนหลังอยู่ที่หกเดือนนะครับกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการครับท่านต้องมีหนังสือรับรองนะครับบริษัทหรือหนังสือรับรองที่เกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรู้ก็คือในเรื่องหนึ่งคุณสมบัติของท่านว่าผ่านไหมนะครับถ้าผ่านเบื้องต้นเนี่ยก็มาดูในส่วนของที่เป็น เตรียมในเรื่องของเอกสารนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็จะมีการตรวจนะครับก็จะมีการตรวจส่วนของเครดิตบูโรนะส่วนของเครดิตบูโรนะครับ วันครับ วันนี้ถ้าท่านสนใจนะครับในการที่จะ ใช้เงินนะครับใช้เงินเพื่อมาเติมสภาพคล่องนะสภาพคล่องของตัวท่านเองนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับหรือท่านที่ต้องการจะซ่อมบ้านนะครับหรือช่วงนี้นะครับอาจจะต้องการเรื่องของพวกค่าเทอมต่างๆนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับออนไลน์ในส่วนของที่เป็น สินเชื่อนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลของ Citi ได้เลยนะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะ กู้เงินนะครับลักษณะของที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลของ Citi นะครับด้านล่างนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านก็เพียงแค่มากรอกข้อมูลที่เป็นชื่อนะครับนามสกุลเบอร์ติดต่ออีเมลแล้วก็รายได้นะครับแล้วก็สมัครไปนะครับโดยคุณบัตรเบื้องต้นอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปแล้วนะครับถ้าท่านผ่านท่านก็เตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อดีๆครับที่อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านนะครับในส่วนของที่เป็นลักษณะของแหล่งเงินทุนนะครับก็จะมีของธนาคารต่างๆที่ค่อยๆทยอยนำเป็นคลิปออกมาบอกให้ฟังว่ามีการสมัครยังไงมีแหล่งเงินทุนที่ไหนบ้างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการเองนะครับหรือในกลุ่มของพนักงานนะครับในการที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวท่านเองนะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับก็อย่าลืม subscribe และก็แชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ